และและเหตุผลที่ที่ที่ไอ้บรรดา
และต้องต้องระวัง
house พวกนี้เอามาปั่นเนี่ยนะครับก็อย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
มันบอกว่าดอกเบี้ยยังมีแนวโน้มที่จะถูกนะครับแล้วก็มีการคาดเดาด้วยว่าเฟดก็คงจะส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยลงมาอีกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของความตึงเครียดระหว่างความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐอันนี้ไม่ได้เป็นเป็นเรื่องของสงครามการค้าแล้วนะครับ
ครับ
มันครอบคลุมทุกมิติเลยสำหรับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐณขณะนี้ถึงขนาดสั่งปิดกงสุลกงสุลในในในแต่ละเมืองแล้วนะครับมันก้าวข้ามคำว่าสงครามการค้าไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ อืม
แล้วมันยังมีกรณีลูกสาวของประธานหัวเว่ยเนี่ยก็ยังยังไม่เคลียร์ใช่ไหมอาจารย์ถูกจองจำไว้สองปีแล้วนะที่แคนาดาล็อกตัวไว้เนี่ยแล้วจนป่านนี้ก็ยังยังไม่มีความชัดเจนว่าจะยังไงต่อไปนะครับอันนี้นี่เป็นความตึงเครียดของของสองประเทศยักษ์ใหญ่นะครับ
ใช่ ที่แคนาดา ครับ ใช่ครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมยังเดาว่านะครับ
สำคัญคือคือ ครับ
สถานการณ์มันคงจะคลี่คลายหลังจากเลือกตั้งสหรัฐ
เออ ครับอ่าฮะ
ครับหลังจากเลือกตั้งก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของผลการเลือกตั้งเป็นหลักแหละครับผมว่านะครับที่มันไปเพิ่ม
อืม
factor เพิ่มปัจจัยอะไรเข้าไปซึ่งอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยก็แล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันมาในช่วงวิกฤตใหญ่ของโลกพอดีและบังเอิญสหรัฐจะเลือกตั้งพอดี
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เข็นออกมาแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการชิงไหวพริบขึ้นมาสำหรับรองรับผลการเลือกตั้งนะครับซึ่งอาจจะมีสวิงได้อาจจะอะไรได้ก็คุณทรัมป์สมัยเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ตามฮิลลารีตลอดกับ
อ่า ครับ อืม ครับอ่า
ก็มาพลิกสวิงได้ตอนสองสัปดาห์สุดท้ายทั้งที่มีเรื่องอื้อฉาวมาตลอดเลยนะครับที่ abuse สุภาพสตรีพูดอัดเทปเอาไว้เรื่องเรื่องเรื่อง
อืม ครับ เออใช่ อืม
พูดไม่ดีต่อ สุภาพสตรีอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับคือดูถูกดูถูกผู้หญิงอ่ะครับ
ครับ อ่า
ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปสุดท้ายยังเป็นประธานาธิบดีได้เลยแต่ด้วยคะแนนที่ก็ถือว่าไม่สูสีก็ถือว่าขาดในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แต่ทีนี้ก็ก็ต้องมาดูว่าช่วงนี้เนี่ยแม้ว่าคะแนน
ครับ
ช่วงต้นๆยังตามอยู่เนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะมีอะไรพลิกผันได้หรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม ครับ
เขาจะทำอะไรออกมาได้เร็วขนาดไหนเพราะตอนนี้ทราบหนึ่งอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาคงกะว่าจะให้เป็น issue ที่สามารถจะพลิกคะแนนกลับมาเลยนะครับก็คือ
อืม
วัคซีน
อ๋อครับ
ครับคือถ้าวันนี้นะครับคือวันนี้เขาใส่ไปแล้วครับที่เซ็นเซ็นเช็คให้ใช่ไหมครับพี่ปุ้ยพี่สุรชัยเซ็นเช็คให้กับไอ้
ครับ เออ ครับ อ่า
ล้านล้าน
ไอ้ชาวอเมริกันเลยนะครับ
ล้านเหรียญ
ครับอืม
ครับและนี่ก็เพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านเหรียญ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับแล้วก็อนาคตถ้าเผื่อมันมีโควิดอีกเขาก็สั่งจองไว้แล้ว
ครับ
สั่งจองไว้ล่วงหน้าอีกตั้งเท่าไหร่อีกตั้งเป็นเป็นล้านล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นการเขาเรียกว่า
เออ ตกเขียวตกเขียวทางการเมือง
ตกเขียว <laughs> ตกเขียวเลยตกเขียวเลยนะคือถ้าเสร็จก่อนแล้วก็สหรัฐได้มาแล้วคนฉีดเนี่ยโอ้โหผมคิดว่ายังไงก็และเผลอๆฉีดฟรีนะผมว่าฉีดฟรี
<laughs> ครับ เออ เออ ครับ เออนี่นี่ก็เป็นการซื้อเสียงซื้อเสียงทางการเมืองของของรัฐบาล
อ่ายังไงก็ถือว่า ใช่
ใช้
เอ่อของพรรครีพับลิกัน
ใช้ก็เลยอำนาจหน้าที่แต่แต่เรื่องนี้จริงๆว่าไปแล้วเขาก็
ครับ
ครับ
เขาก็ทำให้คนมีความอุ่นใจขึ้นนะ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
การที่เป็นประเทศที่ประกาศชัดเลยใช้โง่มาซื้อจองวัคซีนล่วงหน้าไป
อืม
ใช่ใช่
ครับครับ
เราก็แอบแอบแอบฝันหวานว่าบ้านเราน่าจะทำบ้างนะ
โอ้โหผมฝันมาตั้งนานแล้วพี่ฝันมาตลอดเลยว่าเออตื่นมามันจะได้ยินข่าวดีนู่นนี่ไปปรากฏว่าเดือนกรกฎาผ่านไปเนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะเดือนกรกฎาเป็นเดือนที่ผม
<laughs> เออ เออ
ฝันฝันแห้งเหี่ยวเลยครับครับตื่นมาทุกทุกเช้าไม่มีอะไรให้เป็นของขวัญที่จะทำให้เราสบายใจครับ
ว่างเปล่า ว่างเปล่า ครับ อ่าฮะ ครับ
เสียดายว่าตั้งแต่เมษามาตั้งแต่เจอโควิดมาจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็สี่ห้าสี่ห้าเดือนแล้วนะอาจารย์
ครับ
เออ
ครับ
เราเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นโครงการของรัฐที่ทุ่มเททุ่มทุนที่ทำในระยะระยะกลางระยะยาวนะ
ครับ
ครับ
เช่นอย่างเงี้ยไม่ได้การตั้ง
อืม
แหมน่าจะเอาเงินสักพันสองพันล้านสามพันล้านไปตั้ง
อืม
อืม
นิคมเกี่ยวกับเรื่องการผลิต
อ่า
เอ่ออะไรนิคมการแพทย์ไปเลย
ครับเออ
ครับ
หรือไปทุ่ม
ใช่
ห้าพัน ล้านกับการตั้งโรงงานผลิตวัคซีนให้มัน ยิ่งใหญ่ไปเลย
ใช่
อืมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับอย่างครับอย่างช่วงครับ
ของพวกนี้ ทิ้งไว้เนี่ยยังไงก็มีแต่มีแต่ได้กับได้อะ
ใช่ใช่ครับนะครับไม่มีอะไรล่วงหน้าพี่ครับอย่างตอนนี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ เออ
จำได้นะครับว่าเขามีสิทธิ์จำนวนสิทธิ์ที่พักถึงห้าล้านห้องใช่ไหมครับครับ
ห้าล้านคืนห้าล้านห้องครับ
อ่าแล้วก็มีการทำ พี อาร์ เลยนะครับว่าเอ้ยเนี่ยคนลงทะเบียนโอ้สี่ล้านกว่าคนแล้วอะไรแล้วปรากฏว่า
อืม เออ
แล้วไหม
ผมเช็คเดี๋ยวเนี่ยครับณเวลาเนี่ยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยนะครับอ่าสี่สิบเจ็ดนาทีสี่สิบแปดนาทีเนี่ยจำนวนสิทธิ์ที่พักที่บอกห้าล้านห้องนะครับเหลือ
อืม
ครับ
สี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
โอ้โห
ใช้ไปหรือว่าเหลือ
<laughs> เหลือเหลือเหลือใช่
เหลือ เหลือ แล้วก็สิทธิ์
โอ้เหลือเหลือ
อืม
เหลือไม่เยอะนะอาจารย์เหลือไม่เยอะ
ครับ
เหลือไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ
โอ้เหลือเหลือ
สี่ล้านเจ็ดอืม
เหลือแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะพี่บวย
เออ ก็อย่างที่อย่างที่เราเคยคุยกันน่ะว่าเรื่องเยอะเหลือเกินกว่าจะได้สิทธิ์เอ่อในการที่จะไปขอใช้เอ่อห้องพัก
ครับสี่ล้านเจ็ด อืม ครับ
ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยบัตรเครดิตแบงก์กรุงเทพร่วมกับโรงแรมในภูเก็ตเนี่ยลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์แล้วเ
ครับ ครับ
โอ
ป็นใค้รใครจะไปใช้ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเอ่อแบงก์กรุงเทพบอกว่าเอาไปเลยถือบัตรเครดิตไปเลยลด
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับโรงแรม
อืม
แล้วก็ได้เงินได้ทองชัดเจนอันนี้เนี่ยถ้าอาจารย์ทำโรงแรมอาจารย์สุรชัยทำโรงแรมเนี่ย ไปเข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยไม่รู้จะได้ตังค์เมื่อไหร่เออ
ถูกครับ
คือมันก็มันก็ดูดูว่ามันก็ดูขัดขัดกันกับบรรยากาศที่เราได้ยินข่าวสี่วันนี้เนาะ
ครับ อ่าฮะ
อืมใช่ครับ
ที่รถติดจากพระรามสองสี่สิบกิโลเงี้ยไป
อืม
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 เพชรบุรี
ครับ
ครับ
คนแห่ไปหัวหินประจวบเพชรบุรี
อ่า
หรือไปเมืองกาญแบบโอ้โหเนืองแน่น
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
อันข้ามแม่น้ำแควตีห้าหกพันคน
ครับ
อืมอืม
เออที่พักแถวแถวอะไรเสม็ดแถวอะไรโอ้โหล้นเลยนะอาจารย์
อืม
ครับ
อ่าฮะ
แต่เกาะช้างนี่ไม่ต้องเข้าไปเลยนะ
ครับ
อืม
ก็
ใช่
อืม
จะแปลก
ใช่
อืม
นะอาจารย์ออกมาอาจารย์บอกว่าเขาใช้ไปสามแสนกว่าคืนเอง
อ่าฮะเขาไม่ได้สนใจ
สองแสนกว่าสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เออ ครับ
แปลก
ปรากฏว่าปรากฏว่าไอ้ที่ที่บอกว่าใช้ไปเนี่ยไม่รู้จริงๆแล้วได้ใช้แบบไม่รู้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะครับอาจจะจองไปอะไรไปหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆครับผมไปสุราษฎร์มาเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับไปสุราษฎร์มาก็ถือว่าคนเยอะนะก็ถือว่าคนเยอะแม้ว่าอาจจะยังเยอะไม่มากเท่าเท่าช่วงนั้นนะเพราะว่าอาจจะฝนตกเยอะด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ก็ถือว่ามีคนนะครับแล้วก็มีความคึกคักอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับครับ
เออ อ่าฮะ ใช่ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ เออ ครับ อืม
คือไหนๆก็จะปรับ
โดยเฉพาะเครื่องบินเนี่ยเกือบเต็มเลยนะเครื่องบินเกือบเต็มลำเลยนะครับ
อืม
อาจารย์ครับพี่บ๊วยไหนๆก็จะปรับครม.แล้วนะ
ครับ
ฝากท่านนายกเลยนะ พอปรับแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงทบทวนวิธีการกระบวนการบรรดาโครงการพวกนี้ออกให้หมดอะ
อืม
อืม
ผมว่าของเดิมนี่มันตั้งหลักมาจากความยุ่งยากซับซ้อนต้องการ
ใช่
ครับ
ข้อมูลอะไรยุ่งยากไปหมด
ใช่ อืม
อ่าฮะ
ประชาชนรู้สึกไม่ไม่สะดวก
อืม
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 แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง อารมณ์ด้วยมูดด้วยนะแต่
ครับ
ครับ
แต่แต่จากจากข้อมูล สี่ห้า วันนี้เราพบว่า คนไทยถ้ามีวันหยุดมีเวลาเขาก็อยากไปพักผ่อน
อืมเขาอยากไปครับ
อืม ครับ
แต่อย่างนี้ก็แสดงว่าอะไรอย่างนี้แสดงว่ามันมันคือกระบวนการที่ไม่สะดวกสำหรับเขาแล้ว
อื
ใช่ใช่ใช่ครับ
ม
เขาไปเที่ยวเขาไปกินไปอยู่ขับรถไปเติมน้ำมันแวะปั๊มแวะกินกาแฟเนี่ยนะแค่นี้
ครับ เออ
อืม
เงินก็หมุนแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรมากมาย
พอมา พออย่างนี้
อืม
อ่าฮะ
มันกลายเป็นดาบสองคมแล้วจานเห็นไหม
ครับ
สี่ห้าล้านคืนยังเหลืออยู่สี่แสนเจ็ด
ครับ
เออ
เออมันทำให้กระแสทำให้คนรู้สึกเฮ้ย แสดงว่า
ไม่ต้องรีบ
แย่แล้วเว้ยเออไม่ต้องรีบก็ได้เว้ยเฮ้ย
ไม่ต้องรีบ
แสดงว่าอ่ะไปใหญ่เลยคันนี้
อ่าฮะ
อืม
เออที่หลังจัดแคมเปญพวกนี้ไม่ต้องบอกคืนก็ได้นะ
ครับ อืม
ครับ
อ่าฮะ
พอบอกตั้งเป้าว่าตั้งห้าล้านคืนแล้ว
ครับ
สงสัย
อ่าฮะ
สงสัยแบบกะว่าการท่องเที่ยวกะ
อืม
ใช่
ว่าพูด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 เต็มห้าล้านคืน
ครับ
ใช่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 อ่าฮะ
เนี่ย
ก็คงกะอย่างนั้นนะครับเขาเห็นว่าทำกิจกรรมอะไรแล้วก็แหมคึกคักกันนี่นะครับขอ
อ่าแล้ว อ่าฮะ อืม
อะไรตอนที่จัดเรื่องห้าพันอุ้ยคนมาต้องสามสิบล้านยี่สิบแปดยี่สิบเก้าล้านคนแต่ก็คงคิดว่าแหมห้าล้านหมูหมูนะ
เออ ครับ
เพราะว่าจริงๆ
อืม
อาจารย์ดูตัวเลขไม่ผิดนะอาจารย์ดูตัวเลขไม่ผิดนะสองแสนแปดหรือสองล้านกว่า
แล้วเนี่ย ครับ
เอาง่ายๆเราสามคนเนี่ย
เออ เหลือสี่ล้านเจ็ดอืม
เราเราสามคนแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนเราที่เราสนิทชิดเชื้อด้วยเนี่ยมีมีใครพูดถึงไอ้โครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์
อืม
เออเออ
มันหน่อยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า พวกเราเนี่ยไม่มีใครสนใจเลยนะเพราะว่ากระบวนการขั้นตอนมันยุบยับเอ่อ
ครับ อืม
ยุ่งยากนะครับ
ไปก็ไปเลยจะเที่ยวก็เที่ยวนะเออ
แล้วก็ที่สำคัญคือ เออใช่ไหมแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ไปไปเช็คอินที่ไหนเนี่ยไอ้
ใช่
ใช่
ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ราคาถูกอืมไม่มีค่าใช่ไม่มี
เนี่ย หาได้อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไป
แล้ว
ค่าเลย
ลงทะเบียนเลย
จาน
อืม
นะฮะ
เราเราส่วนใหญ่ที่ถามถามมานะเวลาไปจองหรืออะไรพวกนี้นะถ้าถ้าไม่ผ่านเน็ตเน็ตถ้าใช้โครงการมันจะบอกว่าเต็ม
ครับ
ครับ
เออ
แต่ถ้าโทรไปเช็คนะเขาถามว่าจ่ายสดป่ะถ้าจ่ายสดนี่ โอ้โหอะไรก็ได้
ลดสี่สิบลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
<laughs> เออ
แถม
เออ
มีแถมมีอะไรด้วยนะ
ครับ
เออ ครับ
งานนี้นะงานนี้ผมโทษ เอ ไอ อาจารย์ผมไม่โทษใคร
<laughs>
ผมว่าเป็นที่ปัญหา เอ ไอ อะ
ครับปัญหา เอ ไอ นะ
ที่คนไปลงทะเบียนน้อย
อ่าฮะ
ครับ
ครับ